สวัสดีครับ อ่าแฟนแฟนต่างไล่ครับ ต่างแฟนแฟนเฟซบุ๊ก แฟน ยูทูบ นะกล้องปีอภัยคงมาดุลและก็กล้องปอปลาตากรองนะครับทางวิทยุ ออนไลน์ เพื่อสุขภาพนะฮะวันนี้ มีความยินดีมากครับได้มานั่งกินกาแฟกัน ไล่ๆจาน มารวม กันนั่งคิดช่วยกันคิดช่วยกันตั้มช่วยกันแล่นะเขาเรียกว่ามานั่งแล่เมืองลุงนะ แล้วก็ต่อไปก็เราแล่ไปถึงต่างจังหวัดนะแล่ไป ทั่วจังหวัดแล่ไปทั่วประเทศเราแล่ที่ว่าประเทศเราอยู่ปันปลือต่อไปแล่ที่ว่าจังหวัดเราอยู่ปันปลือต่อไปเราก็ตาแต่แล่นี่ไม่ใช่เราไปทำได้ได้นะตาแต่นางแล่นี่กินกาแฟไปปล้างแล่ไปปล้างนะครับวันนี้อาจารย์ผู้ฟังครับ วันต่อต่อไปอาจจะมี ที่สถานที่ดีๆเราก็มานั่งคุยกัน ในลักษณะแบบนี้นะครับในรายการของ กินกาแฟแลเมืองลุงของปีอภัยคงมาดุลเวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาวันเสาร์วันวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับทุกวันครับขอบคุณมากครับ